สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำไข่เจียวกุ้งสดกันนะคะ ไข่เจียวฟูๆกรอบๆพร้อมความหวานของเนื้อกุ้ง อร่อยมากๆเลยค่ะ เราก็จะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 5 ฟองค่ะ กุ้งสด 5 ตัว แล้วก็จะมีน้ำมะนาวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ต้นหอม เพิ่มความหอมให้กับไข่เจียวของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็มาเริ่มที่ซอยต้นหอมกันก่อนนะคะ ต้นหอมนี่ใครไม่ชอบจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีต้นหอมเราจะใช้เป็นผักชีก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เพิ่มความหอมให้กับไข่เจียวได้เหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาหั่นกุ้งค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ต้องให้ใหญ่มากเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเจียวพร้อมกันกับไข่เลยนะคะ กุ้งนี่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ อยากจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องใส่ให้สัมพันธ์กับไข่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันกุ้งเยอะไปเนี่ย ไข่มันก็จะไม่เกาะกันนะคะ ถ้าง่ายๆเลยก็คือดูว่าไข่1ฟองก็ต่อกุ้ง1ตัวค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คั้นน้ำมะนาวเตรียมไว้นะคะ แล้วตอนนี้เราก็ครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ตอกไข่ใส่ชามนะคะ วันนี้เราจะใช้ไข่ทั้งหมด5ฟองนะคะ เพราะว่ามันฟองเล็กนิดนึงวันนี้ แล้วก็ตีไข่ได้เลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องตีไข่ให้เนียนละเอียดก็ได้นะคะ ให้ประมาณนี้ก็พอค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามความชอบนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะใส่เป็นน้ำปลาก็ได้นะคะ พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็จะนำกุ้งที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นี้นะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ น้ำมะนาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟแรงสุดนะคะ น้ำมันก็กะให้พอๆกับไข่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ คือถ้าเราจะทอดไข่เจียวให้ฟูเนี่ย เราก็คือต้องรอให้กระทะร้อนจัดก่อนนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็ดูได้จากเริ่มมีควันขึ้นนะคะ เราก็เทไข่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆหมุนๆไข่เขานะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตรงปลายไข่มันจะไหม้ได้นะคะ ให้เราตักน้ำมันขึ้นมาราดตรงกลางไข่แบบนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้ไข่สุกได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้ววิธีนี้นะคะก็จะไม่ต้องกลัวว่ากุ้งจะไม่สุกนะคะ เพราะว่ากุ้งเขาจะสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ พอดูว่าด้านล่างเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มพลิกกลับไข่กันได้เลยค่ะ ถ้าเราใช้ไข่ปริมาณเยอะนะคะ ก็ต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะคะ จะใช้ตะหลิว2อันหรือว่าจะใช้ทัพพีใช้อะไรก็ได้นะคะ ช่วยในการกลับพลิกไข่ค่ะ แล้วก็หมุนหมุนคอยหมุนไข่เขาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ทริคการทอดไข่เจียวนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะนำไข่เจียวขึ้นอย่าเพิ่งปิดไฟนะคะ นำขึ้นมาแล้วค่อยปิดไฟ เพราะว่าไม่งั้นไข่เจียวเขาจะอมน้ำมันค่ะ พอดูว่าด้านล่างเหลืองดีแล้วนะคะ ก็เตรียมนำขึ้นได้เลย เราก็เอาขึ้นมาพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะอมน้ำมันนะคะ เพราะดูได้จากการที่เราทอดไข่เจียวขึ้นไปแล้วนะคะ น้ำมันก็จะเหลือปริมาณพอๆกับตอนที่เราเริ่มใส่ลงไปในครั้งแรกเลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ ไข่เจียวกุ้งสดที่กรอบฟู แต่ว่าเนื้อไข่ยังนุ่มอยู่ ทานกับ น้ำปลาพริกนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ